โอกาสนีบ้บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัทและปสยูขคาววจจารณหลายได้พากันสมาทานศีลพากันสมาทานและกรรมฐานแล้วต่อจานี้ไปขอท่านหลายโปรดตั้งใจสนับคำการศึกษาซึ่งจะแนะนำในด้านอารหัตผล สำหรับภาคนี้เป็นภาคของอรหัตตผลนท่านนั้นหลายคงจะยังไม่ลืมว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ,จ้าทรงตรัสว่าสำหรับพระโสดากับพระสีธาคามีเป็นผู้ทรงอาทิสินเพื่อมีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่ได้ว่าเป็นผู้มีความมั่นคงในศิน สำหรับพระนาคามีเป็นผู้ทรงอธิจิตนี่หมายความว่าสิ่งของท่านบริสุทธิ์ถึงสมาถึงสิ้นแปดแล้วก็มีจิตโงสมาธิมั่นคงถึงฌานสี่อย่าลืมว่าจริยาคือการของพระนาคามีท่านผู้ทรงความเป็นพระนาคามีนั้นจะมีศิลนแปดเป็นปกติ จะสมาทานหรือไม่สมาทานไม่มีความสำคัญผู้มีศีลไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องนั่งสมาทานกันทั้งวันทั้งคืนศีลที่มีจริงๆอยู่ที่ตัวเวน้นเราไม่สมาทานเลยแต่ว่าเราเวน้นที่เขาเรียกกันว่าวีรัตคําว่าวีรัตแปลว่าเวน้นเว้นจากความชั่วห้าประการชื่อว่าผู้เป็นผู้มีศีลห้า เว้่จากความชั่วแปดประการชื่อว่าผู้เป็นผูมีศินแปดดังนั้นท่านที่ทรงความเป็นพระอนาคามีจะมีศินแปดเป็นปกติเพราะว่าเป็นสินอมันต์เห็นว่าพระอนาคามีหมดกามชันทะหมดความโกรธเพียบบาทและปฏิฆะเคืออารมณ์ที่ไม่พอใจ อารมณ์ที่สนดุดใหญ่ให้ไม่สบายเกิดขึ้นในความขัดข้องไม่มีในพระอนาคามีสำหรับพระรหันเป็นผู้ทรงอธิปัญญารวมความว่าพระรหันนี่ทรงครบรีงก็บริสุทธิ์สมาธิก็ทรงตัวตั้งมัน่นปัญญาก็รอบรู้จริงๆ สำหรับการปฏิบัติเท่าที่ผมอธิบายมารู้สึกว่ามันเย่นเยอะเกินไปแต่ว่านั่นเป็นแนวห่งคำสอนวิธีปฏิบัติจริงๆนี่ไม่มีใครเขามุ่งพระโสดาสีทาคาอณาคาเพื่อขึ้นต้นกันจริงๆเขามุ่งอรหัตผลกันเลยแต่ว่าการมุ่งอรหัตผลนี่ เขาถือว่าอย่างเลวที่สุดจิตจะจับไว้เฉพาะประสดาบันก่อนเป็นอันดับแรกเพราะว่าเป็นของง่ายความจริงการทรงประโสดาบันไม่มีอะไรจะยากเพียงทรงศีลบริสุทธิ์ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์เราก็เป็นมนุษย์ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าร่างกายเป็นมนุษย์ก็ถือว่ามนุษย์สเปโตคือร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเปรตมนุษย์สติระชานนร่างกายเป็นมนุษย์แต่ว่าจิตใจเป็นสัตว์นิรชานมนุษย์สนิรยิโยร่างก <tablespoons, S 1> ายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นสัตว์นรกตายแล้วก็ไปตามนั้นคำว่ามนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง หมายความรู้ว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ทรงศีลห้าหรือว่าทรงกรรมบสิทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่ยงทันทีว่าผู้ใดทรงกรรมบสิรธิ์ผู้นั้นมีความเป็นมนุษย์สมบูรณ์เพราะว่ากรรมบสิทธิ์เป็นทําให้เกิดให้ให้บุคคลเป็นเกิดเป็นมนุษย์เป็นอันว่าตอนนี้เรา,าพูดกระถึงอารหัตผลก็ขอย้อนต้นไปถึงปลาย อันดับแรกการที่เข้ามาเจริญพระกรรมฐานก็ต้องใช้อารมณ์อย่างหนึ่งที่เราทิ้งไม่ได้แม้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วทนยังไม่ละพระอรหันตุกองค์ที่ทรงความเปรียนและยังไม่ละนั่นก็คือสมถภาวนาสองประการ ได้เก่นหนึ่งอนนาปานุสติกมามฐานการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเพื่อความอยู่เป็นสุขของเราเพราะเป็นการระงับทุกขเวทนาเรื่องบริการที่สองกายกะตานุสติสำหรับสมถะที่เจรณาเห็นว่าร่างกายมันเป็นของสุกบกโศกโกไม่ทรงตัว กการที่สามขอแถมนิดพระอรหันต์คนดีพระพุทธเจ้าคนดีไม่ลืมความตายตามนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสมใจกับ,กบาพระอนนท์ว่านันทะดูก่อนอนน์เธอนึกถึงความตายวันละกี่ครั้งพระอนนท์ลองค์สมเด็จเป็สัมมาสัพพธเจ้าว่า ถ้าพระพุทธเจ้านึกถึงความตายวันหนึ่งประมาณเจ็ดครั้งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอานันท์ะดูก่อนอนนนท์เธอนึกถึงความตายห่างเกินไปสำหรับตถาคตนี้นึกถึงความตายทุกลมให้ใจเข้าออกตอนนี้จำกันได้แล้วหรือยัง ว่าพื้นฐานที่จะทรงให้เราเป็นพระอริยเจ้าได้ต้องทรงสมถะเป็นประจำนั่นก็คือหนึ่งอนนาปานุสติกรรมฐานการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเป็นปกติสองกายกาตานุสติหวือร่างกายนี้ไม่ทรงตัว แบ่งแปลการสามิสองควบกับสุปกรรมฐานมีความสุขปกเป็นปกติเรื่อการดีสามนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายเดี๋ยวนี้อยู่เสมอความประมาทมันก็ไม่มีเป็นอันว่าถ้าบรรดาท่านนนั้หลายสงสวรมณ์ท่าสามเรื่การนี้ทรงตัว คำว่าทรงตัวท่านเรียกกันว่าเป็นฌานคำว่าฌานผมถือว่าคืออารมณ์ชินอารมณ์นี้ทรงอยู่เป็นปกติในใจของเราถ้าทรงอารมณ์ทั้งสามประการนี้ได้เป็นปกติถ้าท่านจะเป็นพระโสดาบันท่านก็เป็นได้ภายในเจ็ดวัน ถ้ามุ่งจะเป็นพระสีธาคามีผมว่าไม่เกินสิบห้าวันถ้ามุ่งจะเป็นพระนาคามีผมก็คิดว่าไม่เกินหนึ่งเดือนถ้ามุ่งจะเป็นอรหันต์ผมว่าไม่เกินเจ็ดเดือนเป็นอย่างมากเพราะอะไรก็ลองคิดดูว่าคนเราถ้าลองคิดว่าเราจะต้องตาย แล้วก็มานั่งพิจารณาในด้านวิปัสสนาญาณว่าการทรงชีวิตอยู่นี่มันเป็นสุขแลอเป็นทุกข์ใช้ปัญญาเน่ยใช้แต่สมถะนั่งหลับหูหลับตากรรมญังข้ามคืนย่างร่งโดยไม่ได้ใช้ปัญญาไม่ใช่การสัมผัสไม่ใช่ไม่ใช่ตาสัมผัสไม่ใช่หูสัมผัส ไม่ใช้กายสัมผัสไห้นั่งเงียบอยู่ในเขาลำหนาาป่าอยู่แต่ในห้องโดยเฉพาะก็คิดว่าจิตของตนบริสุทธิ์เพราะว่าไม่กระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เป็นนิฐารมณ์ไม่ต่อสู้กับความจริงในที่สุดก็จะเป็นแบบท่านพระผู้ถูกควายเท้าอ่อนขวิด เมื่อเข้ามากระทบกับอารมณ์จริงๆแล้วมันก็จะทนไม่ไหวฉะนั้นการปฏิบัติจะเป็นด้านสมถะก็ดีวิปัสสนาก็าดีหวังเป็นผู้ทรงฌานโลกีก็ดีฌานโลก,กุตระก็ดีเขาต้องสู้กับความจริงไม่ใช่หนีความจริงฉะนั้นเราจะต้องมีอารมณ์สัมผัสอยู่เสมอ จะต้องไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าเราดีความเปนอรหันมีอยู่ตรงไหนอันดับแรกองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้พิจารณาสกายทิฐิความจริงตัดตรงนี้ตรงเดียวแพงเดียวไม่ใช่ตัดที่ไหนสกายทิฐิพิจารณาร่างกายคือขันห้า ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารมิญญาทั้งสามอย่างนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นพวกเราเราไม่มีในขันห้าแสงขันห้าไม่มีในเราที่ว่าขันห้าไม่มีในเราไปลงกับสมถะคำที่เรียกว่าตายสมถะเห็นว่ากายตายมีปัสจายเห็นว่ากายพัง เราไม่มีอำนาจควบคุมกายให้ทรงตัวกายมันจะแก่เราห้ามแก่ไม่ได้กายมันจะป่วยเราห้ามป่วยไม่ได้กายมันจะตายเราห้ามตายไม่ได้เขาทำกันยังไงวิธีเขาทำเขาใช้ปัญญานั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ นอนอยู่ทำกิจการงานอยู่มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าคนที่มีอริยาบทอย่างเราๆที่ท่านตายไปแล้วนับไม่ถวนในสถานที่ที่เราทรงจะน,นั่งอยู่นี่เรายืนอยู่เราเดินอยู่หรือเราอาศัยอยู่ในสถานที่ที่ตรงนี้เคยมีคนตายแล้วสัตว์ตายแล้วนับไม่ถวน ถามว่าถ้าเราตายแล้วเกิดมันจะมีผลอะไรดูผลข้องการเกิดเกิดอยู่ในท้องแม่ก็ทุกออกมาจากท้องแม่เป็นเด็กช่วยตัวเองไม่ได้ก็ทุกเป็นเด็กโตขึ้นเป็นหน่อยทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยพ่ออาศัยแม่อาการที่เราอาศัยท่านท่านมีไม่ตายก็จริงแหละแต่ทว่า สิ่งที่เราปรารถนามันไม่ค่อยจะสมหวังเราก็เป็นทุกข์โตขึ้นมาแล้วพ้นจากอกพ่อแม่ก็ต้องประกอบกิจการงานหนักงานทุกอย่างเป็นปัจจัยของความทุกข์เรามีผู้ครองไม่ใช่ว่าเราจะเปลี่ยนความทุกข์เราก็ไปดึงความทุกข์เข้ามามีลูกมีหลานมากเท่าไรทุกข์มากเท่านั้นเราก็แก่ไปทุกวัน ถ้าว่าเรายังดิ้นรนเพื่อการเกาะมันก็ต้องเกิดเกิดเมื่อไรทุกเมื่อนั้นเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์ยังดีกว่าเกิดในอบายภมิถ้าเกิดเป็นสัตว์รกเป็นเปรตราศรกายเป็นสตัตจฉันก็ทุกข์ยิ่งกว่าความเป็นคนไม่เกิดเป็นเทวดาหรือพมก็พักทุกข์ชั่วคราวหมดบุญวาสนาบรารมีก็ต้องกลับมาทุกข์กันใหม่ เราก็พิจรารณาไปว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายนี้โดยนำเอาสก,กายทิติกายคตาลุสติการสุภกบฐานมาควกคาความจริงว่าร่างกายไม่เป็นชิ้นเป็นอันไม่เป็นแท่งทึบร่างกายนี้แบ่งแบ่งการสามสิบสองตเต็มไปด้วยความสกปรกโสมมเป็นสิ่งโสโครก ถ้าเราละปรรถนาในการครองคู่มันเป็นสุขและเป็นทุกข์เราอยู่ตัวคนเดียวเราก็เป็นทุกข์ถ้าเรามีคู่ครองเราก็เพิ่มทุกข์แน่ใครบ้างที่จะเป็นที่พึ่งของเราไม่มีแต่ขืนไปนดึงเอากิเลสโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาก็มุ่งเอากิเลสใหญ่ หันก็เป็นดูราคะความรักในระหว่างเพศจุดไหนบ้างที่เป็นของสวยระหว่างเพื่อนในเพื่อนระหว่างเพศไม่มีแล้วมีใครทรงตัวในความเป็นหนุ่มเป็นสาวบ้างไม่มีคนแก่เราอยากจะแต่งงานด้วยไหมอายุสักแปดสิบปีหนังก็ยน่น หน้าก็ตกกระผมหงอกฟันหักตาขาวโหลล้างโกททำอะไรไม่ไหมไม่ไหวอยากจะแต่งงานด้วยไหมถ้าเราไม่พอใจคนที่มีสภาพอย่างนี้ก็จงนึกว่าเราก็ดีคนเราคิดว่าจะแต่งงานด้วยก็ดีถ้ามีอายุถึงปานนั้นแล้วเราจะหลีกเลี่ยงได้หรือเปล่าใช้ปัญญาพิจนารณาดูให้ดี ตอนนี้เป็นตัวปัญญาแล้วก็มาตอนโลภะความโลภเอย่าลืมนะคนถ้าเป็นพระอริยเจ้านืว่าท่านหลายปฏิบัติท่นนานได้ฌานโลกีขึ้นมาถ้าอารมณ์จิตเริ่มทรงฌานเนื้อเก้าคือเป็นปัจโสนดาสีทา,า,าคาอนาคาารหารัน ทุกระดับนี้ชาลโลกีถ้าทรงตัวลาบจะมากถ้ายิ่งเป็นพระอริยเจ้าก็มีลาบมากขึ้นถ้าสูนดาสศีิธาคาอันนาคาจะรวยขึ้นตามลำดับถ้าถึงอรหันต์ก็รวยใหญ่รวยตรงไหนตระหที่มันตัดโลภความโลภทรงชาลโลกีจิตระงับความโลภ เป็นเบระศูดาบันจิตเริ่มตัดความโลภไม่ใช่ระงับเฉยๆเริ่มตัดเทวสกิทาคาม,มีตัดความโลภมากขึ้นถึงอนนาคาม,มีตัดความโลภเก,กลือบหมดถึงอรหันต์ความโลภไม่เหลืออยู่ในใจเมื่อความโลภมันหมดไปลาบมันก็เกิด <c oughs> ถ้าอาริยเจ้าอยู่ที่ไหนอยู่ในป่าในดงมันก็เป็นวัดแล้วก็คงจะไม่ใช่วัดโกรงเกรียงจะเป็นวัดที่เต็มไปได้วยความแจ่มใสดูตัวอย่างลวงปูบ่บญมีที่ดอยมุกคันลาก็ะไ่ดอยถนนที่นั่นคนเคยไปหาก็แสนยากท่านขึ้นไปอยู่ใหม่ๆเจ็ดแปดวันจะมีคนเอาข้าวให้ไปกินสักครั้ง คนเต็มไปได้วยความคับแคบของใจแต่ได้ระยะตน้นระยะหลังนี่กลับมาใหม่เมื่อจิตด,ดีแล้วเพียงแค่สองปีวัดก็มีราคาเป็นล้านคนนั้นก็อยากไปสร้างให้คนนี้ก็อยากไปสร้างให้แต่ว่าท่านจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่นี่ผมไม่ผมไม่ทราบ ต่เวลาคุยกับท่านท่านก็คุยเยู่ขอเดียวคือตัดสกายะทิฏฐ<ม>ินี่อนี้ท่านนันหลายจะเห็นว่าจิตถ้าบริสุทธิ์มากเพียงใดลาบสการะมันก็เกิดมากเพียงนั้นเมื่อลาบสการะเกิดก็จงอย่าไปคิดว่าทุกคนท่านจะติดลาบสการะความจริงเปล่าเพราะใจถ้าไม่ติดน,นีนนดี้เราจะต้องคิด อันดับแรกเราก็ไปจากจุดตัดการมาราคาียก,ก่อนเห็นว่ามันเป็นไม่เป็นประโยชน์นี่ผมพูดจนจะเริ่มปฏิบัติครั้งแรกนะครับแล้วต่อมาก็มองดูทรัพย์สินนั่นหลายว่าคนที่แบกทรัพย์สินนั่นหลายมากไยก็ตามทีเขาก็ตายมีทรัพย์มากก็ตายมีทรัพย์น้อยก็ตายจนก็ตายรวยก็ตาย ในจิตใจจะไปนั่งมัวเมาอยู่ในทรัพย์สินเพื่ออะไรทรัพย์มีดีมีประโยชน์ได้ทรัพย์มากเท่าไรทําทรัพย์นั้นให้เป็นสาธารณประโยชน์ให้มากขึ้นจงอย่าเอาจิตเข้าไปติดในทรัพย์เป็นได้เพียงว่ารับมาแล้วเพื่อทำประโยชน์ใหญ่ให้เป็นสาธารณะให้มากขึ้นใหญ่ไม่เกาะต่อมาอม่าดของความโกรธเพราะม่นนั่งดูสกายห เราโกรธน้อยาก่จะฆ่ากายของเขาเราอยากจะประทุษร่างกายของเขาให้ร่างกายนี้เขาเองเขาก็ทรงตัวไม่ได้เขาห้ามความแก่ไม่ได้เขาห้ามความป่วยไม่ได้เขาห้ามความตายไม่ได้น้อยะไปนั่งโกรธร่างกายของเขาใด้เรื่องอะไรอย่าประทุษร้ายเขามันก็สร้างความชั่วให้แกอเรา <Yes. S 2> เราไม่ต้องไปทรมานเขาเขาก็ทุกข์เราไม่ต้องฆ่าเขาเขาก็ตายยกล้อมันไปไม่ดีกว่าเลยเขาชั่วเลยเขาชั่วไปแต่ผู้เดียวเขาด่าเราเราไม่ด่าเขาเขาเลวคนเดียวเขาแกล้งเราเราไม่แกล้งเขาเขาเลวคนเดียวเราไม่เลวถรามร์มจิตให้เป็นสุขคิดว่านั่งเขาเป็นทายของกิเลสและดันหา สำหรับโมหะความหลงตัวนี้เป็นตัวสำคัญอันดับแรกเราก็มาตัดความหลงมันนั่งมองร่างกายเรานั่งมองร่างกายของคนอื่นมองดูความสุกปรกของร่างกายมองดูความเสื่อมไปของร่างกายและดูการเดินเข้าไปหาทางสลายตัวของร่างกาย มองดูร่างกายที่มันใช้เราคือจิตถ้าแสวงหาอาหารมาให้มันกินแล้วมันก็ถ่ายถ่ายแล้วมันก็กินถ้าได้ว่ามันก็สุดทรมลงปกวันมันดีแล้วมันชั่วแสดงว่าร่างกายนี้มันชั่วเราควรจะมีร่างกายต่อไปไหมก็เชื่อว่าเราไม่ควรจะมี ถ้าเราจะไม่มีร่างกายต่อไปเราจะทำยังไงเราก็ต้องเป็นคนใช้ปัญญาปัญญาเ็าเรายอาวอไปมาใช้ปัญญามันมีอยู่แล้วแต่เหตุที่จะต้องใช้ต้องใช้ตามแนวที่องสมเด็จพระบัณฑิตแจ้าส่งแนะนำนั่นก็คือพิจารณาคำสอนเขาองสมเด็จพระสมมาสมพุทธเจ้าตั้งแต่ต้นจนอวสาน ในที่สุดองค์สมเดจพระวิชิตธรมานว่าเราสามารถเข้าใจในอริยสัจด้วยปัญญาเราเป็นอรหันต์อริยสัจมองเห็นทุกข์ของคนัองตนเองทุกข์ของคนอื่นทุกข์ของสัตว์โลกทั้งหมดทุกมาจากไหนมาจากตัณหาตัณหาคืออะไรคือความอยาก เราจะตัดตัณหาเราตัดตรงไหนตัดที่ศีลสมาธิปัญญาอันนี้เป็นคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าคงเคะกล่าวโดยย่อเราก็ท่งศีลสมาธิปัญญาให้รบถทวนเมื่อศีลสมาธิปัญญาคขบทวนจิตทรงตัวดีอันดับแรกเป็นชันโลกีต่อมาก็มานั่งดูว่าพระโสดาบันทรงอะไร พระโสดาบันทรงอธิศิทธิและไม่ข้องในกายเราเป็นพระโสดาบันอน,นาคามีมีอะไรสกิธาคามีผมไม่พุดอน,นาคามมีคือตัดการมไชันทะโดยใช้กายกตจารสติอาสุปกระมกรรมฐานแล้วเสกกายาทิฏฐีควบก,กัน กายคาตาเยติเห็นเมื่อร่างกายเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนอสุภกรรมฐานเห็นเมื่อร่างกายสุกปรกสกายตยติไอสิ่งที่มันสุกปรกอย่างนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราใส่มันพอใจมันทําไมสําหรับความสวยงามในร่างกายเพระเป็นความสุกปรกร่างกายเราเราก็ไม่พอใจร่างกายเขาเขาก็ไม่พอใจเราก็ไม่พอใจ เป็นอันว่าไม่สนใจอย่าลืมนะตรงนี้ต้องสู้กับอารมณ์ถ้าถ้าเราตัดการมฉชันทะเราก็หาคนสวยถ้าชนหน้ากันมาไรถ้ารับหลังเขาเราเห็นว่าไม่สวยมาไรมันนั้นใช้ได้จิตใจไม่ผูกพันมานด้านโทสะความโกรธถ้าอาณาคาตัดได้ด้วยอาศัยพรมีหาสีกับเซกายาทิฏฐิควบกัน ตามเที่ดิบายมาแล้วนี่ต้องใช้ปัญญานะจะไปนั่งภาวนาอยู่เฉยมันไม่ไปมองดูโทษของความโกรธและมองดูโทษอารมณ์ที่โกรธมันไม่ได้เกิดประโยชน์ตามี่กล่าวมาเมื่อถึงอนาคามีแล้วความเปล่าหันเก็บเล็กเก็บน้อยเป็นของสบ,สบายๆใช้ปัญญา เมรูปประชานและรูปประชานเป็นบันไดสำหรับก้าวข้าไปสู่พรนิพพานเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้มานะการถือตัวถือตนไม่ถืออะไรกันตรงไหนถือนี่มันถือกายถือถือความเลวถือชาติแต่ควรถือฐานะถือวิชาความรู้ไอสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ทรงตัวเนี่ไปถืออะไรกัน คนแก่สัตว์มีสภาวะเท่ากันเราจะถ้าเราไปเพื่อนกับสัตว์ได้เมื่อไรเมื่อนั้นชื่อว่าจิตเราจะปลดมานะได้ถ้าเรายังเห็นสัตว์ไดฉานสัที่เรือนเป็นที่หน้าแดงเก็ดเวลานั้นที่ว่าเรายังเป็นผู้ตัดมานะไม่ได้จําให้ดีเท่านี้นะทําใจให้มันลงตัวแล้วอุธทจจอารมณ์ฟุ้งซ่นนี่หมายความอารมณ์เราจับนิพพานตรงหรือเปล่า โลภะความโลภมีในจิตหรือเปล่าราคะความกำหนัดยินดีมีในอารมณ์หรือเปล่าโทสะพยาบาทความโกรธมีในใจหรือเปล่าจิตเรายังนึกถึงถือว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราหรือเปล่าถ้ายังมีอยู่ยังตัดไม่ได้อารมณ์ต้องเบาในสิ่งดทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดจิตกำหนดเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้ที่ว่าตัดโอทัจจะคืออารมณ์พุ่งซ่านได้ แล้วก็อวิชามันไม่มีอะไรอวิชานี่แปลว่าไม่รู้เหลือนิดเดียวอวิชาที่อารมณ์จิตคิดว่าการทรงเป็นพระอะนาคามีอย่างดีเกิดเป็นเทวดาเราร้มก็หมดกันอย่างนี้เราตัดทิ้งมันไปตั้งใจ,จเฉพาะพันิพานเป็นอารมณ์พอจิตเข้าถึงอรหัตผลจิตใจของเราจะมีขอาการความเบา ไม่มีความรู้สึกหนักในกรณีเท่างฟ้จะมีอารมณ์โปร่งมีใจเป็นสุขเขาจะมาในด้านไหนกามาชันท่ามาคนเหลวโลภะความโลภเขาจะนำมาคนเหลวโทสะความโกรธมายั่ยยาวคนเหลวโมหะเขามายั่เพียงใดคนเหลวใจเราไม่ติดอารมณ์เสมอสบาย ้คล้ายกับว่ามือไม่ก่ออะไรทั้งหมดจิตมันโปร่งมีอารมณ์เป็นสุขเห็นคนสวยก็เหมือนกับเห็นเปรตเห็นซั์เห็นทั้งหลายก็เห็นก็เหมืนเห็นก้อนดินเหนียวเห็นบุคคลทําให้โกรธเราก็นึกว่าเราเห็นคนบ้าเห็นร่างกายกายยาซับเห็นทั้งหลายเห็นวว่าัตถุที่เหมือนไร้ค่าจิตใจเป็นสุขอารมณ์โปร่งเท่านี้ระบรรดาท่านทั้งหลาย เป็นในการที่การปฏิบัติตนให้เข้าถึงอรัตผลผมพูดมานะ่ะมันยาวเกินไปแต่ความจริงการปฏิบัติกาปฏิบัติกรรมนี้เขารัดลัด,ลดสเสียดวกว่าทีอนั้วท่านหลายมองดูเวลาแต่ความจริงเรื่องนี้เราย้ำกันมาเป็นปีเห็นว่าเท่านี้ก็พอเวลาก็หมดเส็นแล้วก็ขรอมวิญตาว่าจะเพียงเท่านี้สําหรับด้าน,นอนุสติห้าประการ ที่เริ่มต้นฤบระโซนามมันขอจบไปในเียงตรงนี้ขอความสุขสวัสดีตงมีใ่ท่านทั้งหลายตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกอยู่ในในรยาบทที่ท่านต้องการจงกว่าจะถึงเวลานั้นที่เห็นว่าสมควรสวัสดี